สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOM นะครับผมและคลิปนี้ก็อยู่กับ map Erangel Event เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ผมจะมาสอบเลื่อนขั้นนะทุกคน rank ใหม่มันมีเลื่อนขั้นแล้วนะเป็น rank Crown ไป Ace นะครับ ใน map Erangel 3 map ติด top 15นะทุกคน แต่ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาหรอกผมเล่นไป2แมตช์ละ กินไก่รัวๆวันนี้ ผมมากับแชทโลกนะครับทุกคน ไม่รู้จะเล่นกับใครอะ เวลานี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับเขาไปทำงานกันหมด เดี๋ยวผมลงตึกซีนะ โอ้โห3ตี้ไหม เหมือนจะไม่เยอะเท่าไหร่
น็อกสองแล้วซื้อสอง สวยไอตัวบินปะเมื่อกี้
ก็น่ามีตัว เหลือตัวหนึ่งไหมโอเค
อะไรพี่
ขนาด ข้างบนปะเนี่ย ขอไปเก็บปีกก่อน
บ้านชุบโดดมา เดี๋ยวชิดมา
ตัวนี้มีตัวหนึ่ง
บ้านผม
วันนี้
หลังคาเจ็บมากเพื่อน
ในบ้านเหรอ
สวยพี่ ล้มถึงน้องสอง
เฮ้ย โอ้หันมาสวนแบบนี้เลยเหรอ
คนมาช่วย
รีเฟกโคตรดี ของเราไม่ต้องใช้เยอะนะทุกคน ผมใช้แค่นี้พอละเนี่ย ปืน2บอกมีกระสุน
ไอ้เหี้ยเปิดได้สไนอีกไอ้สัตว์
<laughs> ให้ดีหน่อยก็มี red dot ติดหน่อย
นึงนะ
ไมตราคนน่าจะลงเยอะนะครับ ไลน์ผ่านด้วย ตอนแรกคิดว่ายาร์ดน่าจะเยอะ
เข้าประตูก็ได้นะพี่จริงๆอ่ะ
ยาร์ดลงมา 2 ตี
เข้าประตูมาป่ะดีกว่าป่ะ
ไม่รู้ว่าตรงไหน
ไอเนี่ย
เดี๋ยวเราเข้าประตูกับเพื่อนก่อนก็ได้นะ ไปดีกว่า เอากดไม่ทัน อะไร ทำไมกดไม่ทันนะเมื่อกี้
เอ๊ะทำไมมันไม่บินขึ้น
นี่แปลกทุกคนเมื่อกี้ผมกดไปแล้วนะ
ได้คิววะยิงทำไม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กดไม่ไปอ่ะตอนเพื่อนเรียกอ่ะ ไม่งั้นผมก็บินเอาตัวนี้ละ โถ่ เสียจังหวะหมด ตรงนี้มีคนยิง flare ด้วยนะ
ฟอร์ซ่า MG
ไปลองโพสได้ เอาโอ้กูเลือกเลยมันนี่เลยเหรอ
เขาไปอยู่ตรงสะพานกันหมดเลยทุกคน
เบอร์สามลงไหนอะ
ผมอยู่จอนครับ จอนล่าง
จอร์ดมีใครอยู่โพป่ะ
ผมอะ
เดี๋ยวผมลงไป
ยิงใส่ไม่โดนหรอก ยิงมันก็จะตาย อยู่จอด
ข้างหน้าเราเลยนะเมื่อกี้
อยู่แหลมอ่ะผมตายอยู่แหลม อยู่ตรงไหนบ้างพี่จอดอะ
อยู่ตรงสะพาน กดตายไปแล้ว
ในเมืองมีปะ
ตรงคอนน่าจะมีอีกตีหนึ่ง
There's an ambush. Play it safe.
มันมี flare ลง
ใครปีกเมื่อกี้
Watch out!
เพื่อนปีกปะ
ไม่ครับไม่ เจอคนใช้ปีก โอ๊ย ไม่เห็นตัวนะ อ๋อ เห็นแล้ว ตามนั้นเลยเพื่อน
ไม่ทันว่ะ
ลงสุดๆแล้วเนี่ย เหมือนจะ2ตัว โดดตัวนึง
พี่เน็ตปิงยังอะปิงเป็นร้อยเลยไอ้เหี้ย
เจ็บละโดนมานัดหนึ่งไม่ตาย
ครับ เขาน่าจะไปชุบแหละไปปั๊มยา ข้างบน ขอบคุณครับ เกือบไม่รอด
ลงมาจากไหนอีกวะน่ะ
Watch out!
ไม่ชัวร์ ต้องผมมีอีกตัว
MG แม่งแรงจริงไอ้เหี้ยมันยิงนัดเดียว แป๊บนึงพี่
ก็อยู่ผมเต็มที่เลยเว้ยเฮีย ด้วย
หมด นี่ไงคนยิง flare อยู่นี่นี่เอง เหมือนเห็นหลังคาโกดัง
Marked a location.
โกดังนะ
Marked a location.
มี
ใจ
วิ่งเข้าโกดังไป
เวลาไม่ใครบินอยู่ไม่งตกใจ
2คน
ไม่ต้องไปไหนเลยกูไอ้เหี้ยโผแม่งเต็มเลยออกไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ที่ผมไม่มีผิด
ตัวนี้ก็ยิงกัน
ครับ น็อกเฉย โอ้ย
เฮ้ย
โถ่เอ้ยอะไรวะเนี่ย โหเพื่อนกับน็อกอะ
โอ้ดูมันยิงผมดิ
สกามันแรงยังไง
ไม่รู้อะผม ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าแพทนี้ไม่รู้ว่าบอทหรือคนอ่ะไม่ยิงเก็บชิบหายเลย มันยิงแป๊บเดียวก็หายมันยิงแป๊บเดียวก็จะร่วง
ขอบคุณครับสองรอบแล้ว รถมา
มีรถมานะ
มาเลย
มีคนโดดมาด้วยนะ
มีตัวโดนมา
ครับนั่นแหละ
เฮ้ยโกดังมีนะโกดังขวา
หมด อุ้ยเพื่อนปีกน็อกสองเลยเหรอ ปีกมันไม่มี damage นะ
มี
มันมีน้อยอะ เพื่อนปีกน็อกได้นี่เท่มากเลยนะ
เฮียผมไม่ต้องไปไหนเด้งเด้งกับไอ้เฮียตี้เฮียเนี่ย ตี้คิลเลอร์เฮียอะไรเนี่ยโคตรเอ๋อเลย
<laughs> มันไม่ให้ออกใช่ไหม
เออเฮียแม่ง ตายแล้วเสือกโง่ลงมาตายอีกไอ้เฮีย ใช่
นี่ไงโกดัง
น็อก
มันขี่เข้าโพไป สองตัว
โอเคครับ
ลมโบอ่ะขี่เข้าโพไป
มันบินอยู่แถวๆประตูฟ้าเยอะอยู่นะ
หน้าผม
อยู่บนหัวผม บนหัวผมพี่
โอ้มันทำไมชอบเดินจูบอ่ะ ของผมเนี่ยตัว
เดินจูบ
แปลก เออเวลาแม่งผมไม่เข้าไปใช่ไหมแม่งก็เชิงพอผมเดินเข้าไปแม่งก็เดินสวนมาแม่งก็ สอง
<laughs>
สองครับ
ชอบเดินจูบกัน
เกือบตายไอ้เฮีย เวน
สามชั้นก็มี หลังคาบ้านเลี้ยง
ขับรถหนี
สามชั้นเจ็บมาก
โอเค เฮ้ยไม่น็อก สวย
โอ้ย เล่นหน่อยเล่นหน่อย ไม่ชุบเองสวย
ตายเลยตายเลย
โดนผมยิง4-3 รอบไอ้ตี้ killer เนี่ยโคตรควายเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ยิง 3 รอบอ่ะ ติดที่มา ตัวเดียวเปล่า
โอ้โหตรงถนนเต็มเลย
มีฟุตเข้าแล้วพี่
มีบิ๊กฟุตขี่ขึ้นไปอยู่นะ สวย
มีอีกพี่
ครับ
อยู่หลังหินนี่
จะน็อกแล้ว
เฮ้ย
เหลือเม็ดเดียวเลยเสื้อแดงอะ ไม่เม็ดเดียวว่ะ
สวย
ผมก็ยิงเยอะอยู่นะ
สโมคให้หน่อยพี่
มอกเลยพี่
เหมือนจะแสบตาแป๊บเดียวเองนะแฟด
เออมันปรับมาแม่งไม่ยกด้วยแบบว่า เอาง่ายว่าทำได้ damage อยู่อะ damage ทำได้อยู่
ดีละตอนแรกแม่งโกงเกิน
ประมาณผมว่ามันน่าจะทำประมาณเยอะอยู่นะน่าจะเปลี่ยนไปทำ damage แทนแต่มันไม่ยกอะ เลื่อนรถเยอะอยู่นะถ้าโดนตบอะ ตอนมันยังไม่ปรับโดนทีครึ่งหลอดอะ วิ่งอยู่หน้าผมเต็มเลย
โอเคครับ โอ้ยน้ำมันผมก็จะหมด เฮ้ยปีกไข่อะ น็อก ไข่วะนะ
เดี๋ยวจะปลอดแล้ว ไม่มีคนแล้วมั้ง เจอแต่บอทอะ ตัวผมยิงก็บอท
คนน่าจะเหลือตีหนึ่ง ตรงผม
บอท แม่ง แต่บอทขับรถมามี skin นะโคตรงงเลย
<laughs>
เหี้ย ไม่ต้องเห็นบอทหมวกหนามบอทหมวกหนามบอทไอโฟนน้ำแข็งเวล7
อันนี้บอทเทพ เดี๋ยวผมเติมน้ำมันก่อน
บอทเลยอ่ะพี่บอทแบบบอทยิงเป็นบอทเลยตัวน้ำแข็งอ่ะ
บ้านนี้รถจอด เอ้า
ด้วย
เบอร์สี่
ไอ้เหี้ยเอานึง
โอ้โห
ไม่ใช่แม่งส่องเลย
เหี้ยแม่งมันจะเพื่อน เท่าไหร่เนี่ย
หมดนะตัวนี้หมดนะ โอ้อยู่นี่นี่เองผมก็ว่าอยู่
เบอร์สี่โดนอะไรวะ
โดนผีห้องน้ำ
<laughs> โดนที่ห้องน้ำ
<laughs>
เดี๋ยวตัวท้ายอยู่ไหนวะเนี่ย
สองตัวเลย หาไหนแล้วทีนี้
โอ้ย
ไม่วงเล็กแล้วก็เจอ
หาเลยขี้เกียจหาแล้วผมอะ
วงเล็กหน่อยก็ตายวง อะไรประมาณนั้น
เออเดินวนๆแถวเนี้ยวนเดินวนๆเดี๋ยวก็เจอเองอะพี่
ลองเดินดู วิ่งออโต้เงี้ยปล่อยจอย บ้านนี้ป่าวะ ไม่มีนะ หมดแล้ว พื้นที่หา
เยอะ
เอ้า ในห้องน้ำไอ้ผีห้องน้ำอีกแล้ว
ห้องน้ำไอ้เหี้ยว่าแล้วอยู่ในห้องน้ำนั้น
ผีห้องน้ำ
เอ้ย 3 อันแล้วขึ้นเอทเลยหรือเปล่าเอ้ยขึ้นเอ
เอ้ยขึ้นแล้ว สีแดงสดจัด
โอ้ 59เองเหรอเนี่ยอุ้ยอ๋อเอท2ดาวเลยเหี้ย
โอเคคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผม สอบเลื่อนขั้นก็ไม่ยากนะทุกคนตอบติดท็อป15 Erangel นะครับ โอเคไปเจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม